นะคะ bet หกซื้อไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้ได้มาแล้วเจ็ดร้อยโอ้โหเก้าร้อย เก้าร้อยละ โอ้โหไหลดีมากคูณยี่สิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เฮ้ย ทุนห้าร้อยนะคะ มาแตกไม้ซื้อเฉยเลย ไหลนอกตั้งนานไม่ได้ คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่อีกแล้ว สาวน้อยหน้ามนคนงามคนดีคนนี้นะคะ มาเราก็มากับเกม Lucky Neko หรือว่าเกมแมวค่าย พี จี ทุนคลิปนี้จัดไปเลยครับผม ห้าร้อย บาทนะคะ เว็บที่แคทเล่นอยู่จะเป็นเว็บเดิมเลยนะ นั่นก็คือเว็บ Messy Blue นะคะทุกคนเว็บนี้แคทลี่ชอบตรงที่มันเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำและไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะสำหรับเว็บ Messy Blue ในกลุ่มแคทลี่นะคะจะเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าสำหรับเว็บ Messy Blue นี่แหละใครแตกใครปังเกมไหนใน Messy Blue มาเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดใครเพิ่งเลิกงานใครกำลังนอนใครพักเที่ยงใครว่างอยู่อยากปั่นสามารถเข้ากลุ่มแคทลี่พูดคุยดูแนวทางเกมแตกได้เลยแล้วก็ที่สำคัญในกลุ่มนะคะในกลุ่มแคทลี่เนี่ยมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้ทุกวันทุกคนสามารถร่วมเล่นกิจกรรมกับแคทลี่ได้เลยนะเครดิตฟรีที่แจกไปนะคะไม่ต้องทำยอดใดๆทั้งสิ้นทุกคนเอาทุนฟรีไปปั่นได้เท่าไหร่สามารถถอนได้เลยสมมติอาได้ไปห้าสิบบาทอาเล่นปั่นแมวได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบอยากถอนพอใจแล้วถอนได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มจำนวนไม่มีหักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะโอเคไหมใครอยากเข้ากลุ่มกับเล่นเว็บ Messy Blue เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะแล้วก็จะปักหมุดคลิปไว้ให้ด้วยเอ้ยปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยพูดผิดทุกคนมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุนห้าร้อยแคทจะไม่เริ่มที่ bet หนึ่งนะคะแคทจะไป bet ห้าเลยทุนมาเยอะ ทุนมาเยอะก็มั่นไปเลยดิ ไหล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  ไหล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  ไหลดีๆหน่อยนะ ปุ้ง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  โอ้แป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยว ไปสิบไหมไปสิบไหมเดี๋ยวขยับไปเป็น bet สิบเลยทุกคนมาห้าสิบหมุน ห้าสิบหมุนทุกคนเชื่อใจแคทลี่ มันมาแน่เนี่ยโลภมากอีกแล้วว่ะ แคทลี่มันโลภมากอีกแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โห ร้อยแปดสิบเจ็ดเกือบจะดีนะเกือบจะดี ไปต่อฮีไปต่อฮี เออ อีกเออ เออ ไปไปไป ไหลอีกฮีไหลอีก bet สิบคือพอเราขยับ bet สูงขึ้นนะทุกคนแล้วแล้วถ้ามันแบบ ไหลมาแบบได้ big win ได้ mega win อย่างเงี้ยคือเราจะได้ก้อนโตไงแต่ถามว่าความเสี่ยงมันสูงไหมมันสูง มันสูง ดังนั้นต้องใจโอ้โหโอ้โหร้อยแปดสาม ม อีกนิดก็ไม่ได้จะสองร้อยสามร้อยเนี่ย ทุนอู้อู้อู้อย่าหมุนทิ้งนะ อย่าหมุนทิ้งนะมันใจไม่ดีว่ะ มันใจไม่ดีเลยว่ะทุกคน ตั้งหลักแทบไม่ทัน อีกอีก เอออีกอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ย ทุกคนดูลายเกมดิมันมาเป็นหย่อม มันมาเป็นหย่อมอะหย่อมที่มันไม่ใช่แบบตู้แบบก้อนโตแบบมาหย่อมมาหย่อมมาหย่อมแต่ตอนนี้เรายังไม่ขาดทุนนะ ตอนนี้เรายังไม่ขาดทุน ไป bet สิบอีกห้าสิบหมุนทุกคนเชื่อใจแคทลี่ เชื่อใจแคทลี่เถอะ ทำไมมันไม่ค่อยไหลเลยวะหรือว่า bet สูงไป หรือว่า bet แคทสูงไปหรือว่ายังไง เออดูลายเกมนี่น่ะ บ่ได้เรื่อง เออเหลือสี่ร้อยเก้าสิบห้าแล้ว มันจะไม่เข้าให้แคทเลยเหรอมันไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้พี่เหมียว แคทลี่มั่นใจในตัวพี่เหมียวมากนะอย่าทำให้แคทลี่ผิดหวังได้ไหมอ่ะ หรือว่าแคทต้องซื้อวะยังดีกว่าแคทยังไม่พร้อมซื้อว่ะทุกคน บอกกันตามตรง โอ้เอาอะไรมาซื้อไหวอ่ะ โอ้โห เออ อู้ เข้าฟรี bet สิบมาแล้วครับ bet สิบเข้าฟรีมาแล้วครับ มาแล้วครับผม เฮ้ย ขอปังๆเลยขอปังๆเลยพี่แมวมา โอ้โห แปดสิบสี่บาทเป็นการเปิดที่สวยเก้าสิบสี่บาทไปกันต่อไปกันต่อตัวคูณมาด้วยพี่แมวอย่าลืมตัวคูณนะ เอออย่าลืมตัวคูณนะ เออคูณสี่เก็บหอมรอมริบไปก่อน มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอ้ โอ้ยคูณสิบท้ายพายุปะเนี่ย มาสองร้อยสี่สิบสวย สวย bet สิบเข้าฟรีเกมนะคะได้มาสามร้อยเก้าสิบสี่บาทไม่แย่ ถือว่าไม่แย่นะแต่เมื่อกี้ไหลนอกอะแคทบอกตามตรงว่าไหลนอกไม่ค่อยดีนะคะสำหรับ bet สิบอะ เออสำหรับ bet สิบไหลนอกไม่ค่อยดีเลย มันหย่อมหย่อมเย่มเย่มมาทุกคนคือถ้าแคทเล่น bet สิบแล้วทุนห้าร้อยอะถ้าลายเกมไหลดีอะป่านนี้แคทบวกไปพันกว่าๆเกือบสองพันได้แล้วนะ ถ้ามันไหลดีนะใช้คำว่าถ้าแต่มันไม่ไหลไงดีที่มันเข้าฟรีตะกี้ โถ ลองซื้อไหมทุกคนน่าจะไหวซื้อแค่ bet ห้า bet หกนะคะ bet สิบไม่น่าจะมีตังค์ เดี๋ยวหาดูลายเกมสวยๆก่อน มีแต่ตัวถูกๆมาเนี่ยยังไม่อยากซื้อเพราะว่าถ้าซื้อเนี่ยเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตั้งสตินิดนึงอุ๊ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่จะเอาตัวแพง โอ้ อันนี้ได้นะทุกคน อันนี้ได้ไป ว้าย bet ห้าหรอ ไม่เอาอะไหนๆก็มาขนาดนี้ละ bet แปดหกร้อยบาทเอาตังค์ไม่พออีก bet หก bet หกก็ได้มาทุกคน สี่ร้อยห้าสิบบาทซื้อแมวมา ลองดูกัน ลองดูสักตั้ง เล่น bet สิบมาตั้งนานไม่ขึ้นสักที เราต้องตัดใจซื้อเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีทุนสำรองแคทลี่ไม่แนะนำไม่ทำตามเด็ดขาดเด้อ ไป ไปกันครับ ไปกันครับ ไปกันครับอีกหนึ่ง ไปกันครับ อีกหนึ่งดอก ว่าไง ว่าไง เรา เอ๊ะ เราซื้อไปเท่าไหร่นะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบปะ โอ้โห ไหลตัวลัคกี้ แมวนะคะ bet หกซื้อไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้ได้มาแล้วเจ็ดร้อยโอ้โหเก้าร้อย เก้าร้อยละ โอ้โห ไหลดีมากคูณยี่สิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อย เฮ้ย ทุนห้าร้อยนะคะ มาแตกไม้ซื้อเฉยเลย ไหลนอกตั้งนานไม่ได้เพิ่งมาได้ไม้นี้ ไอ้บ้าลุงงี้ซื้อตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เฮ้ยลุงงี้ซื้อตั้งแต่แรกแล้วไอ้เต้า โอ้โห จบ จบหกหมุนนี้ถอนเลย ไม่รอละกำไรหนึ่งพันก็เอาทุกคน กำไรหนึ่งพันก็เอา มันให้แล้วนะ มันให้แล้วนะ โอ้โห ปัง ปัง ปังเลย โอ้โห ตัวคูณเยอะมาก ตัวคูณเยอะมาก ไปดิ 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 คูณเยอะมาก โอ้โห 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 สามร้อย ไหลตัวถูกๆยังมาสามร้อยอะคิดเอาเหอะ คิดเอาเหอะทุกคน ซื้อประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะคะ bet หกจบที่พันเก้าร้อย ว้าว ว้าว พอใจเลย ลุงนี้ซื้อตั้งแต่แรกแล้วทุกคน โห เราซื้อไปเท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบ จริงๆด้วย ใครอยากตามตามได้เลยนะคะทุกคน ใครอยากตามตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บ เมสซี่บู นะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ